เมื่อเราเชื่อฟังพระเจ้า เมื่อเราดำเนินชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้า เป็นลูกที่ดีอย่าดื้อนะครับ พระเจ้าสอนอะไร ท่านฟังคำสอนเรื่องอะไรก็เอาไปปฏิบัติ พระวิญญาณจะตรัสกับท่านที่ไม่ต่างกับพระลักษณะของพระเจ้าคือความรักความเมตตานะครับ และอยู่เพื่ออาณาจักร และพระวิญญาณจะไม่ตรัสอะไรกับท่านที่ต่างกับพระคัมภีร์นะครับ ถ้าอะไรที่ท่านได้ยินเสียง ใน ชีวิตของท่านและมันขัดกับพระคัมภีร์ไม่ได้มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ดังนั้นจำเป็นมากที่เราจะต้องอ่านพระคัมภีร์และรู้พระวจนะของพระเจ้า เราอธิษฐานร่วมกันดีไหมครับ ขอให้เรานั้นเป็นผู้ที่ไวต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นผู้ที่เข้าใจพระวจนะของพระเจ้า และนำพระวจนะของพระเจ้าไปปฏิบัติในชีวิต และเราจะเห็นพระพรในชีวิตของเราแล้วลงไปถึงลูกหลานของเรานะครับ พี่น้องให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้า สอนพวกเราด้วย ให้ดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราจะไม่พลาด เราจะไม่เชื่อฟังมารซาตาน เนื้อหนังของเราหรือความบาปของเราในชีวิต เราจะไม่ตามระบบของโลกนี้ แต่เราจะเชื่อฟังพระวจนะ เราจะเข้าใจพระคัมภีร์ และนำพระคัมภีร์ไปปฏิบัติ เราจะเชื่อฟังพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราจะดำเนินชีวิตที่เป็นลูกที่ดีของพระเจ้า และเราเชื่อว่าพระองค์จะเตรียมดินแดนพันธสัญญาให้กับเราดินแดนที่เต็มไปด้วย น้ำนมและน้ำผึ้งก็คือ ดินแดนที่มากกว่าครบบริบูรณ์ข้าแต่พระบิดาเจ้า เราเชื่อเลยว่าพวกเราทั้งหลายจะมีพระพรมากมายในชีวิต และพระพรจะไหลลงไปถึงพันชั่วอายุคน พระองค์สัญญาว่าเราจะมีอายุยืนยาวและโรคภัยไข้เจ็บไม่สามารถมาโจมตีเราได้ มารซาตานไม่สามารถฆ่าเราได้ เราขอบคุณพระองค์ เราจะไม่ตายในอุบัติเหตุ เราจะมีอายุยืนยาว เราจะไม่เจ็บป่วย ถ้าพี่น้องเจ็บป่วยข้าแต่พระบิดาเจ้าและหมอบอกรักษาไม่หาย หมอบอกว่าจะต้องตายเร็ว ในนามพระเยซูข้าพเจ้าขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บออกจากชีวิตของพี่น้องณบัดนี้มะเร็งจงออกไปโรคร้าย โรคเรื้อรังจงออกไปจากชีวิตของพี่น้อง ขอพระเจ้าสอนพี่น้องด้วย ที่จะดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง และขอพระเจ้าเมตตาปกป้องพี่น้องจากโรคร้ายต่างๆ ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้าเอเมน